สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูเกี๊ยวแช่แข็งค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นเมนูถนอมอาหารค่ะ เป็นเมนูสำหรับคนที่ไม่มีเวลาทำอาหาร เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะหั่นแครอทค่ะ จากนั้นเราก็จะหั่นเป็นท่อนเล็กลงอีกค่ะ แล้วเราก็จะหั่นเล็กลงอีกนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะพลิกด้านค่ะ แล้วก็หั่นให้เป็นลูกเต๋าขนาดเล็กค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะหั่นเห็ดค่ะ เห็ดเราก็จะหั่นเหมือนกันกับแครอทนะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆค่ะ เราก็จะหั่นผักกาดขาวนะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าเหมือนกับแครอทแล้วก็เห็ดนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะหั่นหอมค่ะ หอมเราก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าเหมือนกันนะคะ และเราก็หั่นผักชีค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็จะฟักไก่ค่ะ โดยการที่เราจะเอาหนังออกก่อนนะคะ แล้วจากนั้นก็เราจะหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ฟักค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ เราก็จะเอาส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เทลงไปในหม้อ จากนั้นเราก็จะเอาไข่ไก่นะคะ ตอกลงไปนะคะ เพื่อที่จะทำให้เกี๊ยวของเรานะคะ จับตัวกันค่ะ ต่อไปก็จะปรุงรสค่ะ โดยการใส่เกลือใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราก็จะเอาไปห่อค่ะ ห่อเสร็จแล้วเราก็จะจัดใส่กล่องให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาไปเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ โดยเราจะแช่ไว้ในช่องฟรีซนะคะ